เมื่อเวลาผ่านไป การแข่งขันนั้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สาวกที่เหลือได้พากันเข้าไปข้างในของหุบเขา นั่นใครกัน ความเร็วนี่สุดยอดจริงๆ เร็วเกินไปแล้ว ความเร็วขนาดนั้นไม่ใช่พวกเราแน่ๆ ในขณะนี้เกิดขึ้นพลังงานฉีอันรุนแรงมาจากทุกทิศทาง การเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นส่งผลกระทบต่อสาวกข้างล่างอย่างมาก พวกเขามาจากเจียนไลเฟิง สาวกของเจียนไลเฟิงทุกคนไล่ล่าโจหยวน และจัดการพวกขยะที่เหลือออกไปให้พ้น การไล่ล่าของเจียนไลเฟิงเกิดความปั่นป่วนในหมู่สาวกนอกภูเขา อีกทั้งหลายคนยังวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เจียนไลเฟิงใช้คนหมู่มากเพื่อที่จะจัดการกับคนคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เจ้าพวกเจียนไลเฟิงไร้ยางอายสิ้นดี แล้วแบบนี้น้องโจหยวนจะรับมือได้ไหมนะ เจียนไลเฟิงนี่ไร้ยางอายซะจริงๆ โจหยวน หากครั้งนี้เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจได้อีกครั้ง ข้าจะเชื่อก็ได้ว่าเจ้าคือฉูจิงคนที่สอง ภายใต้สายตาที่จ้องมองอย่างนับไม่ถ้วนนั้น ร่างกายของโจหยวนได้ค่อยๆจมดิ่งลงไปและหายเข้าไปในแม่น้ำ หลังจากที่หมอกจางไป ปรากฏเห็นเงาลางๆของคนสองคน ซึ่งสองคนนี้นั้นมีพลังงานฉีที่มากล้นเหลือเกิน ท่านทั้งสอง นี่เป็นเรื่องราวระหว่างจินไลเฟิงของข้าและโจหยวน หากมันทำให้ท่านไม่สบายใจ ข้ายินดีจะจ่ายให้ท่านก่อน และข้าหวังว่าท่านจะไม่เข้ามายุ่งกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เล่อเทียน วิธีการของเจ้ามันช่างไร้ยางอายนัก เจ้าคิดจะใช้วิธีการนี้เหรอ ก้าวข้ามไปอยู่จุดสูงสุด หากเจ้าแน่จริง ทำไมเจ้าไม่สู้ตัวต่อตัวกับโจหยวนล่ะ ข้าว่าการที่เจ้าทำวิธีการเช่นนี้ มันไม่ถูกนะ สู่หวาน เจ้ายังเผือกเรื่องชาวบ้านเก่งเช่นเคยนะ ถ้าเจ้าอยู่นิ่งๆไม่เป็น ทำไมไม่ลองมาสู้กับข้าล่ะ หรือว่าเจ้ากลัวข้าฮะ ฮะ ฮะ ชายผู้นี้เขาคือใคร ผมยังแปลไม่ได้นะครับ รอสักพัก หวางเฉิน แล้วเจ้าเผือกอะไร นี่มันย้อน มันย้อน มันย้อน เจ้ามันก็ทำตัวน่าเกลียด ไม่แตกต่างจากพวกนั้นหรอก ข้าไม่ยุ่งแล้วก็ได้ สาวกของเจียนไลเฟิง ออกไล่ล่าตามหาโจหยวน และจัดการมันซะ เฮ้ยพวกเรา พวกคนที่เจนไลเฟิงต้องการไล่ล่า คือโจหยวนจริงๆ โอ้ เขาช่างโชคร้ายจริงๆ นี่ ปรมาจารย์หลินชุน ลูกศิษย์ของเจียนไลเฟิง ดูเหมือนจะมีประสบการณ์ในการกลั่นแกล้งผู้อื่น ไม่น้อยนะ หัวหน้าเหลียนยี่ผู้คัดเลือกสาวกเข็มขัดม่วง คงมีกฎของตัวเอง และเจ้าพวกนี้ ข้าว่าก็คงไม่ได้ละเมิดมัน ยิ่งไปกว่านั้น โจหยวนผู้นี้อาจจะกำลังหยิ่งผยองในฝีมือของตนเองอยู่ก็ได้ บางทีการทดสอบนี้อาจจะทำให้เขาสงบลง ตัดกลับมาในฝั่งของเล่อเทียน พี่เล่อเทียน ทางนี้ไม่พบใครเลย เป็นไปได้ไหม ที่เจ้าเด็กนี่อาจจะหนีไปแล้ว เฮ้ไม่มีทางหรอก ข้าว่านะ มันยังซ่อนตัวอยู่ในหุบเขานี่แหละ ค้นหาไป ค้นหาไปให้ทั่ว อย่าให้พลาดแม้แต่จุดเดียว ดูนั่นสิ สาวกจินไลเฟิง หาโจหยวนไม่เจอ พวกนั้นแทบจะคลั่งแล้ว ถ้าโจหยวนหนีไปได้ พวกเจียนไลเฟิง คงอับอายไปทั่วแน่ การค้นหายังคงดำเนินต่อไป แต่พระเอกของเรานั้นยังคงชาร์จพลังอยู่ เขาจึงยังไม่ปรากฏตัว เหยื่อคนนี้ ซ่อนตัวเก่งซะจริงๆ นี่พี่เล่อเทียน ข้าว่าให้เรากระจายกำลังกันตามหาดีไหม ไม่ต้องหรอก ข้ามีวิธีของข้า นี่ท่านคิดจะใช้วิธีการอะไร เอาละพี่น้องจีนไลเฟิงทุกคน ใช้พลังฉีคุมร่างกาย และจัดการกับหมอกที่อยู่ตรงหน้าซะ รับทราบ
รับทราบ
เหล่าสาวกของเจียนไลเฟิง เขากำลังจัดการกับหมอกที่อยู่ตรงหน้า มันแปลไงก็ไม่รู้นะครับ คือมันแปลแล้วมันความหมายมัน ผมไม่เข้าใจเลยครับ ผมก็เลยแปลแบบตามที่ภาพเห็นนะครับ อาจจะไม่ตรงกับตามจริงตามตัวหนังสือที่ปรากฏอยู่ข้างบนก็รบกวนฟังๆไปนะครับผม เมื่อลำแสงของพลังฉีที่ปกคลุมร่างกายของพวกเขา ได้กระจัดกระจายกันทำลายหมอกที่ปกคลุมหุบเขา ไม่นานหุบเขาก็สว่างขึ้น ฮะ ในที่สุดก็เจอตัวเจ้าเด็กนี่ ฮะ พวกเราดูนั่นสิ พวกจินไลเฟิง จัดการกับหมอกที่ปกคลุมทั่วหุบเขา จนมันจางหายไปหมดแล้ว และหลังจากที่หมอกจางหายไป เงาดำๆที่อยู่บนก้อนหินนั้น จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้ นอกเสียจากพระเอกของเรา <laughs> โจหยวน ข้าพบเจ้าแล้ว อ๋อเหรอ ข้าก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ ทำไมเจ้าถึงเพิ่งพบข้าล่ะ อันนี้ไม่ได้พูดนะครับ <laughs> เฮ้ย น้องชายโจหยวน เจ้านี่มีความสามารถมากนะ ข้านี่เกือบจะถอดใจ ปล่อยเจ้าไปซะแล้วสิ สำนักเจียนไลเฟิง คงจะจ่ายให้กับพวกเจ้ามากสินะ พวกเจ้าถึงได้มามากมายขนาดนี้ เพื่อที่จะจัดการกับข้าคนเดียว แต่ถึงท่านจะชนะข้าได้ มันก็ยังไม่เหลท่อนะท่าน ใช่ใช่ข้าก็คิดเหมือนกับไอ้เจ้าหนูนี่นะ เฮ้ย จะพูดอย่างนั้นได้ไง เอาละเอาละ ในเมื่อเจ้าพูดสักขนาดนี้แล้วโจหยวน งั้นพวกเจ้าอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ รอดูข้าจัดการกับไอ้เจ้านี่ นี่น้องโจหยวน อย่าหาว่าข้าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ หากถ้าเจ้ายอมถอนตัวจากการคัดเลือกสาวกเข็มขัดม่วงซะโดยดี ข้าว่าข้าอาจจะไม่ทำอะไรเจ้าเลยก็ได้นะ ลองคิดดูคิดดู ข้าคนเยอะคนเยอะ เจ้าคนเดียว ตายยังเขียด นี่ พี่เลอเทียน ข้าว่าท่านนะมีสิ่งหนึ่งนะที่คิดผิดตั้งแต่ต้น ท่านรู้ไหม การที่ข้านั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าข้านะคิดจะหนีหรอกนะ แต่ว่าข้านะได้เตรียมของขวัญชิ้นพิเศษ ที่ดียิ่งกว่าซีโนแวคบวกแอคต้าไว้ให้สำหรับท่านโดยเฉพาะ หยุดพูดอะไรไร้สาระของเจ้าได้แล้วถ้าไม่ใช่ไซเฟอร์นะข้าไม่สนใจหรอก พวกเราจัดการมัน เฮ้ยอะไรวะไหนบอกเมื่อกี้จะอยู่คนเดียวไง อันนี้ใส่มาให้นะครับ ไม่มีหรอกครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้านี่แหละบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวนตอนที่ 208 ถึง 209 นะครับ คือตอนนี้จะใส่มุกมากมายไร้สาระมากไปหน่อย ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะลงตอนดึกๆ แต่ไม่รู้ว่าจะยังมีคนดูไหมเพราะว่าลงดึกนะครับ ยังไงก็ฝากดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ